อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้พามาที่ตำลอกอสาขาเกษตรนวมินทร์เป็นร้านอาหารอีสานแซ่บๆและอาหารภาคกลาง รสชาติจี๊ดจ๊าดโดยเฉพาะเรื่องทะเล คัดสรรเกรดพรีเมียมจากทางใต้ อร่อยเลิศคุณหรีดการันตี เกาเหลาเล กุ้ง ปูม้า หอยแครง ยิ่งน้ำปลาร้าหอม สุกสะอาด ไม่เค็ม กลมกล่อมตำผลไม้ ผลไม้อะไรเด่นๆ ทั้งไทยและเทศนำมารวมกันเข้าสู่ตำไทยรสแซ่บๆมีกระเฉดกุ้ง ถูกใจถูกคอกันเลย เพราะเขามีน้ำซอสในการผัดหมี่กระเฉดให้ซึมซับถึงเส้น เล่นไฟให้เป็นทุกเส้นของหมี่หอมอร่อยทุกคำ สุดท้ายแกงป่าเนื้อน่องลาย เนื้อน่องลายนุ่มหนึบตัวเครื่องแกงป่า บอกเลยว่าสดแล้วสดอีก ไม่รอช้าตามกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพี่พันธ์ไปกันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่ที่ร้านชื่อว่าตำลอกอสาขาเกษตรนวมินทร์เจ้าของสาขาคุณวรวรรณปรีชา คุณวาวขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยืนอยู่กับหรีดเลยจะได้มาบอกความแซ่บซีดซาดมันเป็นยังไง เมนูแรกอะไรจ๊ะ
เกาเหลาเลของเรานะคะ จะประกอบด้วยกุ้ง หอยแครงไซส์ใหญ่ แล้วก็ปูม้าที่สดส่งตรงมาจากระนองค่ะคลุกเคล้ากับน้ำปลาร้าที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ
ค่ะ
หอมแล้วก็ไม่เค็มค่ะ
ไม่ใช่หอมและไม่เค็มอย่างเดียว นัวมาก เมนูที่สองจ้ะ
ผัดหมี่กระเฉดกุ้งสดค่ะ เส้นหมี่ผัดเข้ากับน้ำซอสสูตรเฉพาะของทางร้านตำลอกอ จะใช้กระเฉดที่เป็นยอดอ่อนๆนะคะ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆไซส์จัมโบ้นะคะ ผัดคลุกเข้ากันค่ะ
กระเฉดยอดอ่อนๆและโดยเฉพาะน้ำซอสที่ไปผัดกับเส้นหมี่กุ้งใหญ่มากไปเมนูที่3ตำลอกอสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ
แกงป่าเนื้อน่องลายค่ะ ปรุงรสด้วยเครื่องแกงป่าที่ปั่นมาชามต่อชามค่ะ เนื้อน่องลายเขาจะมีความที่เหนียวหนึบนะคะ มีมันแทรกค่ะ
ขอบอกเลยว่าแซ่บซีดซาดรสจัดจ้านมากๆเลยหรีดต้องขอการันตีความอร่อยที่ไม่ธรรมดาจริงๆเกาเหลาเลมีกระเฉดกุ้งสดแกงป่าเนื้อน่องลายที่ตำลอกอสาขาเกษตรนวมินทร์ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านตำลอกอ สาขาเกษตรนวมินทร์ตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ต่อหม้อที่ 247 เลี้ยวซ้าย 500 เมตร กลับรถใต้สะพาน ร้านอยู่ซ้ายมือ ติดแยกนวลจันทร์รัชดารามอินทรา ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ทางตำลอกอสาขาเกษตรนวมินทร์มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS รับประทานอาหารครบ 500 บาท รับฟรีส้มตำ1จาน และพิเศษสำหรับลูกค้า AIS Serenade รับประทานอาหารครบ 1,000 บาท รับฟรีตำถาดลอกอถาดใหญ่ 1 ถาดค่ะ จนถึง 31 พฤษภาคม 2563 ค่ะ
คุ้มมาก ๆ ค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:20 น.ช่อง 3 กด 33 วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ